สวัสดีครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับนี่คือรายการส่องทะลุฟ้า V สาม นะครับเป็นรายการที่จะให้แนวทางดำเนินชีวิตแบบโหราศาสตร์นะครับ ซึ่งเดือนนี้เราจะให้แนวทางกับคนทุกราศีนะครับไม่ว่าจะเป็นราศี กันตุลพิจิกนะครับไปจนถึงเมษแล้วก็จะมาถึงราศีสิงห์เลยนะครับตลอดของเดือนกันยายน นะครับแล้ววันนี้คนที่จะไขแนวทางการดำเนินชีวิตนะครับนั่งอยู่กับเราแล้วครับอาจารย์บุญสุภาครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้ไม่เจอกันมาเดือนหนึ่งนะฮะคุณ
ครับ
ดูท่าทาง อิดโรยมาก
ครับ
ไปทำอะไรมาครับเนี่ย
ไม่ได้ทำอะไรครับ
ไม่ทำอะไรเลยฮะ
ครับ
อ้าวนะครับช่วงนี้ก็เราเนื่องจากเราอยู่ในช่วง Social Distancing นะครับแต่ว่าห้องอัดของเราเนี่ย นั่งห่างกันอยู่เกินกว่าระยะระยะทางระยะสองเมตรแล้วนะครับนะครับก็ขอเปิดหน้ากากนะครับเพื่อที่จะ พูดแล้วเสียงไม่อู้อี้นะฮะแล้วก็ทุกคนก็จะได้ฟังกันอย่างชัดเจนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ย
ทำแล้ว
ทำแล้วนะนี่นี่นี่ทำให้ดู artwork แล้วนะครับ
นี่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 ครับทำเรียบร้อยแล้วครับอันนี้ครับ อันนี้นี่
นะตัว
สั่งจองได้ สั่งจองได้นี่ฮะ
ตัวเลขของปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ทั้งหมดสิบ สิบ สิบสองเดือน เสร็จครบแล้วทำในช่วงที่ดาวพฤหัสเนี่ย นะฮะทำในช่วงที่ดาวพฤหัสเนี่ย พักเพนอยู่ที่ราศีตุลเล็งดวงเมืองเลยนะครับดังนั้นเนี่ย น่าจะแม่นที่สุดนะฮะน่าจะแม่นที่สุดแล้วครับอ่าสั่งจองมาได้เลย
ครับ
หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ บาท
ครับ
นะครับอ้าวแล้วอาจารย์เราเราเริ่มต้นราศีกันนะ
ราศีกัน
อ่าราศีกันเป็นยังไงครับอาจารย์ดาวพุธเดินดีไหม
ดาวดาวเรือนเกิด ดาวลัคนาเกิด ดาวราศีเกิดเนี่ย คือพระพุธ
ครับ
ก็ตั้งแต่ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก สิงหามาแล้ว
ครับ
ดาวพุธยกเข้าราศีกันเข้าบ้านตนเอง
นี่
นะครับ ก็ ก็อยู่ตรงนี้ก็ถือว่าดีที่สุดแล้วครับนะครับ เป็นเกษตรนะครับ
ไม่ไม่ดีก็ไม่รู้จะเรียกที่ไหนดีแล้วนะเนี่ยเข้าบ้านแล้วอ่า
อ่าถูกต้องครับ ได้เกษตรได้อุด
ครับ
มีเกียรติ มีคนนับถือ
ครับ
มีเครดิต แล้วก็มีความมั่นคง มีความเข้มแข็งของในในตัวเอง อะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วก็อยู่ตรงเนี้ย เป็นคนอะไรจะทำให้อ้วนได้อะไรได้ เพราะไปชอบกินชอบตามใจปากตัวเองนะครับ
อ๋อเอาที่อ้วนนี่ไม่ได้เกี่ยวกับกินหรอกผมว่าเกี่ยวกับดาวเกี่ยวกับดาว
ตามใจ เกี่ยวกับดาวครับ
เออเกี่ยวกับดาว
มักตามตามตามปากตัวเอง ตามใจตัวเองไอ้คำว่าตามใจตัวเองก็รวมทั้งอะไรด้วย
ครับ
รวมทั้งคำพูดคำจาด้วยอะไรด้วย
อืมก็พูดจาตามใจตัวเองอีกอ่า
อ่า แล้วก็ มีมีวันที่ห้ากันยายนถึงสิบห้ากันยายนเนี่ยดาวพุธตัวนี้เกิดเพนขึ้นมา
ครับ นี่
เพราะนั้นนี่เจ้าชะตาเนี่ย นะฮะ สมควรที่จะรีบทำกระทำการ
ไปเพนตรงนี้ไปเพนตรงนี้ อ่า
อ่านี่นี่นะฮะเพนเนี่ย นี่ดาวนี้เพนเนี่ยนี่
นี่ นะให้เพนเดินทางมาหน่อย
อ่านี่
นะอ้าวอย่าเดินแรงนะฮะอ่านี่ติดประดับตาไว้เป็นเพน
นี่ เนี่ย เพน ครับ
นะครับ
ก็วันที่ห้าถึงวันที่สิบห้า
ครับ
จะกระทำการสิ่งใดอะไรให้รีบดำเนินการแล้วก็มาเพนที่ระหว่างศุกร์เลิกภูมิจโรที่สิบสามด้วย
โอ้ผมไม่โปรด้วยอ่า
อ่านะฮะในระหว่างศุกร์ตรงนี้เพนตรงนี้
โอ้โหสายปิ๊งเลยนะเนี่ยนะตรงนี้นะ
นะฮะ เพนอะไรเพนระหว่างการเงินกับสุภา
เพนอะไร โอ้โห
นี่มีคนช่วยเหลือเรื่องเกี่ยวกับการเงิน
ครับ
มีคนให้มีมี อ่า ขาดเหลืออะไรต่างๆแต่นี้ก็มีคนให้มีคนสนับสนุนโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับการเงินกับอะไร
ครับกับ
หลักทรัพย์และผมพิปโลแปลว่าหลักทรัพย์
ครับ อ่า
นะฮะก็เพนตรงนี้ ห้าถึงสิบห้า เวลาวันที่สิบหกถึงวันที่สิบเก้า
ครับ
ไอ้ดาวเอ่อดาวพุธนี่เกิดมนขึ้นมา
ครับ
แต่ก็ยังเพนอยู่อ่า
เป็นมนและเพน
มนและเพนนะครับมนและเพนนะฮะ
นี่
นี่ ไม่มีมนนะ
ไม่มีมน ไม่มีมนต้องเสก
<laughs> เออมันไม่มีอ่ะ
<laughs> งั้นเอาหยิบมนให้ผมตัวนึงอยู่ข้างบนอ่าตัวเล็กๆนั่นนะฮะอาจารย์
เออ
อ่าเอามนมานะฮะ มาแทงมาเลย โอ้โหกว่ามนจะเดินทางมาถึงนะครับครับ
อ่ามนและเพน
ช่วงนี้มันโควิดนะฮะเดินทางลำบากหน่อยมนและเพน
อ่ามนและเพนต้องต้องทำเป็นคำว่ามนและเพนอีกนะ
ครับ
ก็ยังไงก็ยังก็ยังก็ยังดีอยู่นะฮะคำว่ามนและเพนนี่ก็ยังดีอยู่ยังกระทำการได้ดูอาจจะยังช้าลงอะไรลง
ครับ ครับ แต่
วันที่สิบหกถึงที่สิบเก้า
ครับ
เวลายี่สิบถึงยี่สิบหกแล้วเนี่ย
ครับ
คำว่าเพนหมดไป
หมดไปเหลือแต่มนอย่างเดียว
เหลือแต่มนอย่างเดียว
ครับ
นะฮะ แล้วก็ วันที่ยี่สิบสองกันยายนเวลาเก้าโมงยี่สิบสี่นาทีพระพุธตัวนี้ดาวราศีเกิดได้ยกเข้าเข้าราศีตุลพบการเงินแลกเรือนกัน
แลกเรือนกับดาวศุกร์
นะครับนะครับแลกเรือนกันนะครับ แลกเรือนกัน
วันนั้นดาวศุกร์อยู่ด้วยหรือเปล่าไม่อยู่อ่ะอ่าอ่า
อ่าเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็
อยู่แล้วอยู่แล้ว
อ่าอยู่แล้วอยู่แล้วอยู่แล้วจะสุกย้ายที่ห้านะครับ
ดาวศุกร์อยู่แล้วดาวศุกร์อยู่แล้ว ครับศุกร์ย้ายวันที่ห้านี้ครับ
นะฮะ ก็ให้รู้เลยว่าเป็นไงก็มีแต่เรื่องการเงินการทองอย่างเดียวมีความสุข
โอ้โหแล้วศุกร์เป็นเกษตรอีกต่างหาก
นะฮะ อ่าสุขเกษตรมีความสุขในเรื่องเกี่ยวกับการเงินเรื่องตัวเองนะครับอันนี้
ครับ ครับ จนอ่าถึงสิ้นเดือนกันยายน
ครับถึงที่เดือนกันยายน
อ่า ครับ
มาดูดาวการเงิน
ฮะดาวการเงินวันที่ห้านี่เข้าตรงนี้แล้ว
อ่า
ครับ
ดาวการเงินที่ห้ากันยาเวลาตีสองยี่สิบเอ็ดพระศุกร์ยกเข้าราศีตุล
ครับ
นี่มีมาตรฐานเป็นเกษตร
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยเกษตรกับเพนเกษตรสองตัวเลยอยู่ด้วยกัน
นะครับ อ่าอ่า นะครับ
นี่
นี่เรื่องการเงินเป็นไงการเงินนี่มั่นคงเข้มแข็ง ยั่งยืนคงทนถาวรมีศักยภาพทางการเงินอะไรสักอย่างหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ดาวการเงินที่เขาจะมีมีความมั่นคงไปอย่างเงี้ย ไปจนถึงวันที่เท่าไหร่
ถึงวันที่หนึ่งถึงวันที่สองตุลาคมเลย
อ่าทั้งเดือนนะครับทั้งเดือนเราจะว่าใช้ทั้งเดือน
ทั้งเดือนเลยทั้งเดือนเลยครับ
การเงินนี่เป็นทั้งเดือนไม่ไอไอไอเป็นเกษตรทั้งเดือน
อ่าอยู่เป็นเกษตรทั้งเดือนเป็นเกษตรทั้งเดือนไม่
ก็ไม่มีปัญหาทางการเงินอะไร
ไม่เกเรดาวศุกร์ตอนนี้ไม่เกเรเลยครับ
อ่า ครับ แล้วก็มาเรื่องเกี่ยวอะไรมาเรื่องเกี่ยวกับคู่ครองหุ้นส่วน
ครับผม
ผู้ใหญ่
นี่อยู่นี่ครับ
ไอเห็นไหมครับว่าลัคนาราศีกันตรงนี้จริงๆแล้วตอนนี้ ที่กำลังดังระดับประเทศเลยคือใครผู้กับโจ้เนี่ย
ครับ
ลัคนาราศีกันเนี่ย
ครับ
วันที่กระทำการเนี่ยอยู่ตรงนี้มีดาวพุธกับอาทิตย์อยู่ตรงนี้
อืม ครับ
วันวันที่หนึ่งถึงวันที่หกดาวพุธพักแล้วดับ
โอ้
ไปกระทำการวันที่ห้า
ครับ
โทรหาผมวันที่แปด
อืม
นี่ก็จากเหตุอะไรไหมเนี่ย
ครับ
จากเรื่องเกี่ยวอะไรชื่ออาทิตย์กับพุธอยู่ด้วยกันเสียเรื่องเกียรติเรื่องกิตติยศ
ครับ อืม ครับ
เรื่องลาภผลประโยชน์อะไรต่างๆที่เสียหายหมดเลย
ที่ที่คำว่าดาวดับดาวดับเนี่ยนี่แหละ
นี่ให้ดูเลยนี่อะไรผู้กับโจ้นี่นี่นี่ให้ดูเลยนี่เนี่ยเนี่ย
นี่แหละผลของดาวดับ นะผลของดาวดับนะครับ
เนี่ยกระทำการแล้วเป็นไงเห็นไหมครับเนี่ยเพราะนั้นนี่ต้องระมัดระวังจะจะไปประมาทดาวพุธนะเห็นไหม
เวลาเห็นดาวพุธดับเนี่ยอย่าอย่าได้เผลอไปพูดหรือไปทำสสัญญาใดๆนะครับไปสื่อสารอะไรเนี่ยมีโอกาสผิดพลาดสูงมาก
อ่า อ่า ก็นี่ให้เห็นเลยเป็นจะๆเลยเนี่ยดาวพุธเนี่ยดาวพุธพักแล้วดับเนี่ย
ครับ ครับ
เสียหายเลยเห็นไหมครับเนี่ย
ครับ
ให้เห็นจะจะ เรื่องเกี่ยวเป็นแล้วเป็นไงแล้วเป็นพระรหัสตอนนี้เรื่องเกี่ยวกับศาลเรื่องเกี่ยวผู้ใหญ่ก็ไม่ให้คุณด้วยเห็นไหมครับ
ครับ
ต้องรอเมื่อไหร่ต้องรอสิบสี่กันยายน
สิบสี่กันยายน
นะครับ เวลาสิบสี่กันยายนเนี่ย พระรหัสยกเข้า ในภพปุตตะ
ครับ
นะครับ
ยกเข้าปุตตะนะฮะ
เวลา สิบห้าจุดห้าสอง น.พระรหัสยกเข้านี่ อยู่ในภพปุตตะ เรื่องเกี่ยวความรักความใคร่ เรื่องเกี่ยวกับอะไรจะไปเจอคนรักใหม่ได้อะไรได้
อืมเพราะอยู่ปุตตะอ่า
อ่าปุตตะไปไปเจอสิ่งใหม่ๆไปเจอเรื่องใหม่ๆไปเจอหุ้นส่วนใหม่ไปเจอคนรักใหม่ไปเจอนายใหม่ก็ได้อย่างนั้นก็ได้
หุ้นส่วนใหม่ๆ ครับ
นี่ นะครับตั้งแต่วันที่สิบสี่กันยายนเป็นต้นไป ก็ ดีกว่าพระรหัสอยู่ตรงนี้ดีอยู่ตรงนี้ดีกว่าอยู่อยู่ตรงนี้ดีกว่านะครับอันนี้
อ่าเพราะว่าอยู่ตรงนี้เป็นอรินะ
อ่านะครับ
อยู่นี้เป็นอริครับ
แล้วก็ อ่าประเด็นที่ว่า อ่าประเด็นคืออะไรประเด็นคือว่ามีอะไรบ้าง มีจันทร์ดับในราศีสิงห์ไม่เป็นไร
อ่าเพราะเป็น
นะแต่มีจันทร์เพ็ญที่ราศีมีนเนี่ยเนี่ย
นี่เล็งลัคนาตัวเอง
ตก ก็เดี๋ยวก็ไม่สิ้นไม้ไร้ตอกอย่างที่ผบบอกหรอกนะฮะแต่ต้องมีคนช่วยอะไรอย่างนี้ครับวันนี้
ครับ ครับวันที่ยี่สิบเอ็ดนะ
อ่า
วันที่ยี่สิบเอ็ดพฤษภาคม ไอ้ยี่สิบเอ็ด
และไอ
ยี่สิบเอ็ดกันยี่สิบเอ็ดกันยายนนะครับเวลาหกโมงห้าสิบสี่นาที
อ่าวันที่จันทร์เพ็ญนะครับ
นะจันทร์เพ็ญนะครับ
แล้วก็ ดาวพฤหัสที่ว่าถอยอยู่ตรงนี้ทั้งหมดหกสิบหกวัน
ครับ
มีเวลาทำการทั้งหมดหกสิบหกวัน
อื
ให้รู้ไว้เลยนะฮะว่าหกสิบหกวันนะครับ
มนะฮะ หกสิบหกวันนะอยู่ในมีคุณลักษณะเป็นพัก
อ่า
นะดาวจะพักนะครับครับ
ก็ก็ถือว่าพี่โยผมก็ต้องดีขึ้นนะนะอ่าอย่างนี้นะฮะราศีกันนี้อ่า
อ่า การงานนี่ก็เป็นตัวเองนะเพราะฉะนั้นเพนอย่างนี้แปลว่าต้องเร่งทำงานทำการแล้วนะครับ
ครับ ดาวการงานมั่นคงเข้มแข็งอยู่ในบ้านตนเอง
ครับ
ก็จะดีในเรื่องเกี่ยวกับการงาน จะมีการชะลอลง
ครับ
หลังจากยี่สิบเจ็ดกันยายนถึงสิบแปดตุลาคมยี่สิบเอ็ดวัน
ครับ
ไอ้ดาวการงานจะนี้จะเสียหาย
อ๋อ
เสียหายทั้งหมดตั้งแต่ตั้งปลายเดือนเนี่ย
ช่วงช่วงปลายเดือนแล้ว
ยี่สิบเจ็ดกันยาถึงเท่าไหร่สิบแปดตุลายี่สิบเอ็ดวัน
ครับ
นะครับที่ที่ว่าดาวการงานจะเสียหายเพราะฉะนั้นนี่ ระหว่างที่ต้นเดือนกลางเดือนให้รีบดำเนินการซะก่อนนะครับให้เรียบร้อยก็ไม่มีปัญหาอะไรนะฮะอันนี้
ช่วงที่ดีเนี่ยมีดีถึงยี่สิบเอ็ดวันนะครับไปเสียอยู่ประมาณสัก
เออ
เก้าวันสุดท้ายเท่านั้นเอง
อ่า
นะครับเพราะฉะนั้นก็มีดีตั้งยี่สิบเอ็ดวันถ้ายังเอาดีไม่ได้ลำบากแล้วชีวิตนะครับ
อ่า
เร่งเร่งดำเนินการนะครับคนราศีกันเนี่ยต้นเดือนเนี่ยเริ่มงานได้เลยครับตั้งแต่วันที่ห้ากันยายนเป็นต้นไป
อืม
ไม่ว่าจะเรื่องงานเล็กงานใหญ่ทำได้หมดครับผลงานจะเป็นที่ประจักษ์นะครับ และตัวเองก็มีความสุขดีด้วยนะส่วนเรื่องคู่ครอง คนรักนะครับก็ต้องหลังวันที่สิบสี่กันยายนไปแล้วนะครับก็จะดีขึ้นนะครับ
อ่าราศีกันจบไม่มีอะไร
นะฮะส่วนการเงินดีตลอดทั้งเดือน
ดีทั้งเดือน
ดีทั้งเดือนดีทั้งเดือน
ครับ